ครับหลังจากออกจากพระราชวังสนามจันทน์นะครับ ผมจะพาเดินชมภายใน พระราชวังสนามจันทน์ ซึ่งเป็นวังเก่าโบราณเมืองเก่าโบราณของจังหวัดพิษณุโลกก็เมืองน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนั่นแหละครับ เป็นเมืองหน้าด่านอีกแห่งหนึ่งของ สมัยนั้นเป็นเมืองที่ ก็สมัยนั้นก็เจ้าเมืองแต่ละเมืองเขาก็ปกครองเมืองตามใหญ่น้อยเหมือนสมัยนี้นะครับกษัตริย์แต่ละเมือง ก็เป็นกษัตริย์ของเมืองนั้นแต่ว่าอยู่ที่จะขึ้นกับเมืองไหนแต่ช่วงที่ผมรู้เรื่องนี้พิษณุโลกนี้ขึ้นอยู่กับกรุงศรีอยุธยานะครับก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียกรุงให้กับพม่า ก็เป็นเมืองขึ้นของพม่าด้วยไปในตัวประมาณนั้น ส่วนพระราชวังจันทน์นี้ผมพอรู้เรื่องราวมาแค่สมัยพระมหาธรรมราชา แต่งกับพระวิสุทธิกษัตรี แล้วก็มาประสูติสมเด็จพระนเรศวรพระเอกาพระสุพรรณกัลยาแค่นั้นนะครับส่วนประวัติด้านอื่นผมไม่รู้ครับเพราะว่าราชวังสนามจันทน์นี้สร้างขึ้นมาเมื่อใด พังเพราะอะไรใครเป็นคนสร้างต่อมาจาก สมัยสมเด็จพระนเรศวรความเป็นมายังไงผมไม่แน่ใจแต่ ผมสันนิษฐานเอาว่าพระราชวังสนามจันทน์นี้ก็คงโดนเผาจากศึกสงครามประมาณนั้นแหละครับ แพ้สงครามได้โดนเผา หรือโดนทิ้งร้างแล้วหนี แล้วก็เกิดไฟป่ามาเผาทำลายที่เหลือแต่ก้อนอิฐนี่เป็นเฉดน่าจะเป็นเฉดวังเฉดวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ก็เป็นเห็นฐานกำแพงเมืองชัดเจนอยู่นะครับ ที่สร้างในสมัยนั้น และนั้นมีบ่อน้ำสองบ่อครับ คนในสมัยนั้นน้ำดื่มก็จากบ่อแน่ๆครับน้ำใช้จากสระนี่สระเก่าโบราณนะครับเห็นสูบน้ำลง แล้วก็บริเวณก็กว้างพอสมควรส่วนอาคารหลังใหม่นั้นจะฉายประวัติความเป็นมาของพระราชวังสนามจันทน์เดี๋ยวผมจะไปดูในนั้นอีกทีว่าเป็นยังไงครับ ก็กว้างพอสมควรครับส่วนที่เห็นออกไปไกลก็อาจจะเป็นคันคูเมืองอีกชั้นหนึ่งครับ ของสมัยนั้นก็ใช้คันดินกับแม่น้ำเป็นที่กั้น คันคูเมืองป้องกันข้าศึกประมาณนั้นก็เลยไปไกลๆจะมีวัดครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมวัดสักสองที่ภายใน พระราชวังจันทน์ครับ
เมืองสระหลวงสองแคว
นี่มีนักเรียนมาทัศนศึกษาพอดีครับ
สระหลวงสองแควเป็นเมืองคู่กันมากับอาณาจักรสุโขทัย
เขาก็กำลังให้ความรู้กับนักเรียนเดี๋ยวผมจะฟังไปด้วยว่าเป็นยังไง
แต่อยู่ฝั่งโน้นครับฝั่งตะวันออกกัน และฝั่งที่เรานั่งอยู่ขณะนี้ฝั่งตะวันตก มาสร้างใหม่เอี่ยมเลยชื่อว่าเมืองชัย ชัย ชัย ชัยนาท พิษณุโลกช่วงเวลานี้ชอบกลมากมีแต่ชาวบ้านชาวเมืองเขาคนละฝั่งกันเนี่ยแม่น้ำอยู่เนี่ยไอ้ฝั่งกันโน้นสองแควเมืองหนึ่งขึ้นกับสุโขทัยนานมาก ไอ้ฝั่งกันนี้สมัยนั้นสร้างใหม่เอี่ยมเลยชื่อว่าเมืองชัยนาทขึ้นกับอยุธยา เพราะนั้นเจ้าสามพระยามาก็สร้างพระราชวังจันทน์ขึ้นมา สร้างพระราชวังจันทน์ขึ้นมาทำไมมาเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรอยุธยาที่คืบคลานเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ไอ้นี่ก็เป็นศูนย์กลางของอยุธยาไอ้ฝั่งนั้นก็เป็นศูนย์กลางของสุโขทัย
ผมก็ลืมนึกถึงตรงนี้ไปครับ เจ้าสามพระยาเป็นคนสร้างเมือง พระราชวังสนามจันทร์นี่ครับ
คนละที่กันคนละสังกัดกันไม่เหมือนกันนะ
เท่ากับฟัง
ต่อมาเจ้าสามพระยาเมื่อสร้างบ้านแปลงเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ขึ้นไปเป็นกษัตริย์อยุธยา
ที่ได้จรเราก็คือพระบรมไตรโลกนาถท่านเคยมาเป็น พระมหาอุปราชครองเมือง
ท่านให้พระราชโอรสลูกชายของเจ้าสามพระยาอยู่ที่นี่ต่อ
พิษณุโลกนี้มาก่อนครับ
ลูกชายเจ้าสามพระยาคือพระราเมศวร
เนี่ย
ต่อมาพระราเมศวรอยู่ที่นี่ก็ขึ้นไปเป็นกษัตริย์อยุธยาต่อจากเจ้าสามพระยา
เดี๋ยวฟังประวัติไปเลยครับ
พระราเมศวรไปเป็นกษัตริย์อยุธยาปั๊บเปลี่ยนชื่อเลยจากพระราเมศวรเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
นะครับประวัติ
องค์นี้เป็นพระเจ้าแผ่นดินกษัตริย์อยุธยา40 ปี
40 ปี
15 ปีแรกอยู่อยุธยา
นานมาก
อีก25 ปีหลังมาอยู่ที่นี่ มาทำไมที่นี่ตอนนั้นอยุธยารบกับเชียงใหม่เชียงใหม่ยังเป็นล้านนาอยู่ อยุธยารบกับเชียงใหม่ใช่ไหม สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็เลยมาอยู่ที่นี่เอากองทัพหลวงมาอยู่ที่นี่เหมือนย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่พิษณุโลกชั่วคราวสมัยนั้น25 ปี แล้ว25 ปีในช่วงนั้นพอดีกันกับพระมหากษัตริย์ของสุโขทัย พระมหากษัตริย์สุโขทัย องค์สุดท้าย นักเรียนฟังไว้กษัตริย์องค์สุดท้ายของสุโขทัยท่านชื่อกษัตริย์บรมปาล เป็นกษัตริย์สุโขทัย แต่ไม่เคยอยู่สุโขทัยเลยอยุธยาสั่งให้มาอยู่ที่สองแควฝั่งโน้น จนสวรรคตสวรรคตแปลว่า ตายพอตายปั๊บต้องตั้งกษัตริย์สุโขทัยองค์ใหม่ พอจะตั้งกษัตริย์สุโขทัยองค์ใหม่ปั๊บสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอยู่ที่นี่อยู่แล้วบอกไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งพอพอพอจบจบจบ จบแปลว่าหมดกษัตริย์สุโขทัยหมดราชวงศ์พระร่วงหมดราชวงศ์สุโขทัย ไม่มีกษัตริย์สุโขทัยอีกแล้ว อาณาจักรสุโขทัยซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองมา100 กว่าปี120 กว่าปีก็ล่มสลายลงณบัดนั้นไม่มีอาณาจักรสุโขทัยอีกแล้วในตอนนั้นเหลืออาณาจักรเดียวคือกรุงศรี อยุธยาใช่ไหม พอกรุงศรีอยุธยาเหลือเดียวปั๊บเมืองทั้งหลายที่เคยขึ้นกับสุโขทัยให้ไปขึ้นอยุธยาทั้งหมด ไอ้ฝั่งกระโน้น ข้าหลวงสองแคว เดิมขึ้นสุโขทัยให้ไปขึ้นอยุธยา ไอ้ฝั่งกันนี้เมืองสร้างใหม่ชัยนาทขึ้นกับอยุธยาอยู่แล้วก็โอเคตามนั้นขึ้นอยุธยา เมื่อไม่มีสุโขทัยเหลือแต่อยุธยาแล้ว เปิดที่สิ่ง พอหมด ไอ้มีสุโขทัยเหลืออยุธยาเดียวแล้ว สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็เลยทำกำแพงเมืองล้อมสองฝั่ง นักเรียนนึกภาพออกไหมฝั่งนั้นมันเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ฝั่งอันนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่ง สมเด็จพระบรมไตรโลกสร้างกำแพงเมืองล้อมสองเมืองล้อมสองฝั่งแม่น้ำข้ามแม่น้ำไปล้อมฝั่งโน้นข้ามแม่น้ำมาล้อมฝั่งนี้เอาสองเมืองรวมเป็นเมืองเดียวกัน ทำกำแพงเมืองใหญ่มากนะมีถึง14ช่องประตูเสร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อเมือง ไม่เรียกสองแคว ไม่เรียกชัยนาทอีกแล้วเปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองพระพิษณุโลก เดิมมีคำว่าพระนะเมืองพระพิษณุโลก แปลว่าเมืองอันเป็นที่ประทับของพระวิษณุ เมืองอันเป็นที่ประทับของพระวิษณุ ต่อมาพระท่านก็ศักดิ์สิทธิ์หายไปไหนก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ก็เลยเหลือแต่พิษณุโลกนะพิษณุโลก โอเค เคลียร์ไหมลูก วันนี้ดีใจมากเลยว่านักเรียนมาแล้วไปไหว้พระองค์ท่านก่อนเนี่ยแล้วก็ได้รู้อ๋อตรงนั้นคือพระราชวังจันทน์ใช่ป่ะ เพื่อนมานั่งเอ๊ะวังจันทน์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นแหละที่ไปไหว้นั่นแหละ โอเครายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ครูขอโทษจริงๆนั่งที่อาจจะร้อนเดี๋ยวข้างในเย็นฉ่ำเลยเดินไปอย่าไปหลับก็แล้วกัน ให้เชิญคณะครูผู้ปกครองด้วยนะครับแบ่งสองกลุ่มแบ่งสองกลุ่มใครจะเข้าไปก่อน ผู้ชุมก่อนป่ะ อ้าว1 2 3 4ลุก พอได้ครับ มารับเลยรับเลย นักเรียนนั่งก่อนนักเรียนนั่งก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายรูปก่อน วางเคาน์เตอร์วางเคาน์เตอร์วางเคาน์เตอร์
อันนี้เข้ามาใน อันนี้ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับเหรอ
พี่มาคนเดียวเหรอคะ
คนเดียวฮะ
พี่เซ็นเยี่ยมชม
พอดี
ของอะไรมาทำยูทูบ
YouTube ครับทำช่องตัวเอง
เป็นชื่อท่านเขียน
ให้เซ็นชื่อเขาเยี่ยมเดี๋ยวเด็กจะตามเข้ามา
เข้ามาแล้วก็ส่ง
เอานี่ปากกาตรงไหนอะ
ปากกาไปไหน ไม่ใช่ปากกา
ปากกาไม่มี
เอานี้
เดี๋ยวเด็กจะตามเข้ามา
เด็กจะเข้ามาแล้ว ทำยูทูบได้
ได้ความรู้จากเด็กเลย
พอเด็กมาเยี่ยมชมวันนี้มาจากเพชรบูรณ์
ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าใครสร้างพระราชวังสนามจันทน์ เพิ่งมารู้เหมือนกัน
เนี่ย
ครับ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ผมอยู่ปทุมครับ
ไอ้ที่มาทำยูทูบได้เงินจริงไหม
ได้อยู่ <laughs> แต่ไม่เยอะไม่คุ้มหรอกผมมาเที่ยวผมก็เอาเป็นอะไรนะผลพลอยได้ถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ได้เดือนละตอนนี้ผมได้เดือนละประมาณ100 เหรียญประมาณนั้นเลยครับ ช่องยังไม่ใหญ่
ตีเป็นเหรียญไหมฮะ
ครับเขาส่งมาถึง100 เหรียญเขาส่งมาช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
อะไรนะ
6 พยางค์ครับท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวพาทั่วไทยเที่ยวเงี้ยเหรอ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
เที่ยวเที่ยวไทย
แล้วก็พาเที่ยว6 พยางค์นะ อันนี้เด็กกำลังจะเข้ามา
ถ่ายตามเด็กก็ได้นะ
ได้ครับจะตามเอาความรู้จากนี่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผม ทีแรกผมไม่รู้ว่าใครสร้างพระราชวังสนามจันทน์นะครับผมมารู้ส่วนพระราชวังสนามจันทน์
อะไรนะพี่เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ดีกว่าจำไม่ได้เผื่อจะส่งงานให้ในกลุ่มอบจ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
อ่ะพูดเลยพี่ดิ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยมาเที่ยวโอเค
ครับต้องไปที่ YouTube จะเซตขึ้นหมดนะ เพราะว่าผมรู้จักพระราชวังสนามจันทน์นี้แค่ช่วงสมเด็จพระมหาธรรมราชาแต่งกับพระวิสุทธิกษัตรีมาจนพระนเรศวร พระราชสมภพที่นี่ผมรู้แค่นี้จริงๆครับเกี่ยวกับพระราชวังจันทน์พิษณุโลก ผมก็เพิ่งมาทราบ ตามที่
เดินตามไปเลยพี่เดินตาม
วิทยากร ท่านบรรยายให้กับนักเรียนฟังนะครับก็คือพระบรมไตรโลกนาถเป็นคนสร้างนะเป็นคนสร้าง สมัยนั้น ก็เพิ่งรู้ว่ากษัตริย์สุโขทัยองค์สุดท้ายสิ้นพระชนม์ที่นี่ ราชวงศ์พระร่วงองค์สุดท้ายก็สิ้นพระชนม์ที่นี่ อันนี้เป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการนะ เข้าทางไหนก็ได้ ตามนักเรียนครับเพื่อได้ความรู้เพิ่มเนี่ย เป็นที่แผนผังการตั้งเมืองพิษณุโลกเดิม ก็เสียดายงานนี้นะมาไม่ทัน
โอ้เสียดายวันที่9อ่ะงานเทิดพระเกียรติของเอกาทศรสอ่ะ
เสียดายมากเลย
ตายก็ตายเล่าไม่ได้
มาไม่ทัน
งานแบบมีตั้ง3ที่อ่ะแล้วก็โอ้โห
อันนี้แม่น้ำน่านแม่น้ำปีนี้แห้งมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ปีนี้แรงมากเนาะ
ฝนเพิ่งจะตกเนี่ยเมื่อ2-3 วันจะตกแบบหนักๆเลย2 ชั่วโมงแล้วโอ้โห
เหรอ โอ้แรงมากจริงปีนี้เกียรลำตะคองก็แห้งขอดเลย
พี่มันจะมีวิดีโอ ของดรเข้าไปได้สองทาง
ครับ
วิดีโอตรงหน้าห้องนู้นน่ะเขาจะบรรยาย
ขอบคุณนะครับพี่
ละเอียดเลยเกี่ยวกับวัง
ครับ มาเที่ยวก็หาความรู้ไปด้วยเที่ยวไปด้วยประมาณนี้แหละครับเพราะว่า ก็เหมือนกับว่าผมเข้ามาทางบ้านปลายถ้ามาทางตอนแรกจะเห็นวิดีโอแต่ละช่วงประมาณ กับความรู้ อันนี้ก็คือการต่อสู้ในสมัยนั้นนะ ก็สำหรับการบรรยายผมก็เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ นักประวัติศาสตร์ก็ไม่ต้องมาบูลลี่ครับ ผมเป็นนักท่องเที่ยวไม่ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ ขนาดนั้นครับ มีถูกมีผิดเข้าไปเรื่อย อันนี้คือ อ๋อจะเป็นการใช้ประวัติของสมเด็จพระนเรศวรประมาณนั้น หยุดชั่วคราวอันนี้ โทษนะครับ <laughs> เป็นนักเรียนมาทัศนศึกษาพอดีครับ ผมจะอาศัยความรู้